พามาดูเจ้ากะปิปลาร้ากันนะครับ
กิ้งใหญ่เลยครับ
นี่กำลังเป็นกระแสเลยครับนี่ เจ้าหมามะพร้าวหรือหมูน้ำของเรานั่นเองนะครับ
อืม
เห็นหน้าอีก
<laughs> มันอายหรือเปล่า คาปิบาร่านะครับ กิ้งเนี่ย
เอาไปหลบนู่น
นี่ครับอันนี้คือกะปิปลาร้านะครับนี่
ครับผีบ้า
หมามะพร้าวหรือว่าหมูน้ำนั่นเองนะครับกะปิปลาร้าตัวใหญ่มากครับนี่ โอ้ยชอบไปอยู่ในโคลนในตมแล้วนี่ <laughs> อ้วนจำม่ำดีครับนี่ กะปิปลาร้าของ น้องๆของเรานะครับนี่ มันน่าจะเป็นตระกูลเดียวของหนูนะครับแต่ว่าหนูอะไรก็ไม่รู้นี่ใหญ่ขนาดนี้ <laughs> สวัสดีเจ้ากะปิปลาร้า เจ้า หมูน้ำหมามะพร้าวนะครับนี่ ตัวใหญ่มากครับเห็นอยู่ เห็นอยู่วิดีโอเนี่ยตัวเล็กๆนะครับมันมาดูตัวจริงนี่ตัวใหญ่มากครับ กะปิปลาร้านะครับนี่ <laughs> เฮ้ยเดินเดินหน่อยสิเพื่อนกะปิปลาร้า ตัวอาปาก้านะครับ เป็นสัตว์ประจำถิ่นของอเมริกาเหนือนะครับ เป็นสัตว์เป็นสัตว์ที่อยู่รวมกันเป็นฝูงเหมือนอูฐนะครับ สวัสดีเจ้าอาปาก้า <laughs> เธอมาจากที่ไหน อเมริกาใต้นะครับ <laughs> นี่ครับ <laughs> ตุลานะครับ
เดี๋ยวมันมันจะดีดตัว จะเอาขาหลังดีดตัวระวังนะ
นี่เขาปล่อยอัลปาก้ามาแล้ว ครับ
มันจะดีด
<laughs> ตุลาครับ นกเลียเบิร์ดนะครับ บางครั้งจะรู้เอ่อจะเรียกว่าเชาวแอฟริกานะครับ เรียกจากรูปร่าง เป็นนกที่อยู่ในทวีปเอ่ออเมริกานะครับ คล้ายๆนกกระจอกเทศนะครับ
คนคนมาก ไอ้เต่า เต่าสุคาต้า ยังเดินมา
ใช่ครับ มาแล้วตัวเล็กก็กำลังมา
อันนี้สุคาต้า ไออันดาบ้าอยู่ข้างในเนี่ย
ครับ
ไม่ยอมออกมาด้วยนะ เอาเดินมาหาด้วย
มันคิดว่าเราจะให้อาหารไง
ที่ลองมือเกาตรงท้ายมันนะพี่
<laughs> ไม่กล้าครับ
เดี๋ยวผมเกาให้ เกาเนี่ย
อืม แล้วมันจะเป็นอะไรครับพี่
มันจะสาย
อืม
ชอบ
จักรจี้นะ
มันจะกระจี้เนาะปลายประสาทมันอยู่ตรงนั้นนะ
ใช่ครับ